สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anyting i do นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Lego Bionicle นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรเมทูนุยนะครับ Vahki Rozark อันนี้เป็นมือหนึ่งเลยนะครับ แต่ผมมีตัวที่แกะแล้วนะครับ ผมก็เอาหน้ากล่องมาให้ดูก่อนนะครับ พวกนี้ผมก็พอมีบ้างนะครับ แต่ว่ามีแบบไม่ครบเท่าไหร่นะครับ มีน้อยด้วยนะครับ นี่ครับงานมือหนึ่งเลยนะครับนี่ครับไม่แกะนะครับ ถ้าแกะแล้วตรงนี้มันก็จะฉีกนะครับ ด้านหลังก็บอกวิธีประกอบนะครับ วิธีเก็บใส่กล่อง อืมก็ครับผม ตอนเด็กก็ชอบอยู่นะครับไอ้เรื่องนี้ เราก็มาดูตัวที่แกะแล้วนะครับเออลืมบอกนะครับ ทีนี้ผมก็ไปเจอมาร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาดูตัวที่แกะแล้วกันนะครับ นี่ครับ เป็นตัวที่แกะแล้วนะครับ อันนี้ก็แน่นทุกส่วนนะครับ ไม่มีหลวมนะครับ แต่ว่าผมไม่มีเหรียญตรงนี้นะตัวนี้ คอก็แน่นๆนะครับ สามารถจัดท่าได้นะครับอันนี้ก็ถูกประกอบมาแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้นั่งประกอบเองนะครับ ตอนซื้อมาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับอาวุธก็ถอดได้นะครับผมนี่ครับอาวุธ อาวุธของโรซักนะครับ โรซัก อาวุธมันใส่แบบปรับองศาได้นะครับ ให้หันทางนี้ทางนี้ทางนี้ครับ มันมีเป็นหยักๆนะครับ เราจะใส่ทางนี้ก็ใส่ทางนี้นะครับ ให้มันอยู่ทางนี้ ให้มันอยู่ด้านหน้าแล้วก็ขยับมานะครับผมใส่ไม่ได้ครับ ช่างมันนะครับ แต่ก็มันใส่ได้นะครับ แต่ผมใส่ไม่ถนัดครับ อยู่มุมนี้ แล้วก็มาใส่อาวุธให้ครบสองข้างกันเลยนะครับ ไอในเวอร์ชันนี้มันมีทั้งหมดหกตัวนะครับ มีหกสีนะครับ ก็มีสีดำนี้นะครับ โรซัก แล้วก็ตัวอื่นก็จะมีสีขาว สีน้ำตาล สีแดง สีเขียว อีกตัวหนึ่งไม่รู้ครบยังนะครับ หน้ากากก็นี่ครับ โยกขึ้นได้ครับไม่โยกได้หรือว่ามันหมุนได้ไม่รู้จำไม่ได้แล้วอ๋อมันหมุนได้นะครับ นี่มันยกขึ้นได้ครับผม ลูกเล่นของ Bionicle แทบทุกตัวก็คือด้านหลังมันนะครับ ก็คือหมุนแล้วมันจะเป็นการต่อสู้นะครับนี่ครับ นี่ผมชอบตรงนี้แหละครับ Bionicle นะครับ ที่มันหมุนด้านหลังได้ ถ้ามีครบหกตัวสามารถรวมร่างได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ กล้องมันเห็นไม่หมดนะครับ แล้วก็ตั้งท่าแบบหน้ากล่องนะครับ ที่มันเอาอาวุธปักดินนะครับ นี่กลัวหักเหมือนกันนะครับ หมุนแรงๆมันเก่าแล้วนะครับ ยุคสองพันได้นะครับ สองพันต้นๆนะครับ นี่ครับ มันจะปักดินแบบนี้เลย แต่ขี้เกียจปักนะครับ เสียดายที่ไม่มีเหรียญนะครับตัวนี้ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ซื้อแถวตลาดนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากเข้ากลุ่มของผมด้วยนะครับ กลุ่มมีชื่อว่ากลุ่มใน Facebook นะครับ กลุ่มมีชื่อว่าของเล่นของสะสมมือหนึ่งมือสอง การ์ตูนโดยเฮียเวเก้าเก้าเก้านะครับ โอเคเราก็จบคลิปกันเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ